หมูหมูจุ่มฮะแม่กินครับอันนี้เป็นหมู สไลด์ครับอันนี้เป็นหมูสไลด์ อันนี้เป็นหมูนุ่ม หมูนุ่มครับ แล้วก็ลูกชิ้น อ่า อันนี้ไส้ไส้อ่อนครับนี่ไส้อ่อน อันนี้ปลาหมึกครับ อันนี้เป็นกุ้ง เดี๋ยวรอตอนนี้เรารอให้ไอ้หม้อเดือดนะครับ เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้วครับ มือมาแล้วแต่มือ รอให้หม้อเดือดก่อนนะ ผสมไปเลย อ๋อมือ พูดมาเนี่ยไอ้เนี่ยเอาไว้ได้น้ำจิ้ม เดี๋ยว เดี๋ยวทำแม่แม่ก่อนครับจุ่มให้แม่ก่อน
เจอน้ำเชื่อมนะ
ถ้าคนหนึ่งเจอะไรเนี่ย
อืม
คือตัวเขาว่าตัวตัว
น้ำมาตก ว่าเราเลย
คือเป็นตัวนักกีฬานะ นักกีฬา
มาแล้วก็ไม่อยาก
เดี๋ยวไป
มันแล้วเราไป
มุ
คือเขาจะอะไร
ว่าบ้าเขาก็มองน่ะ น้องไม่ได้ไปบ้าหรอ บานจะว่าบานเมื่อกี้บาน บนยอดบนยอดเดียว ทุกท่านเนี่ยทุกบ้าวิเกวีเกวีล้อเนี่ยทุกบ้าเกล้อเนี่ย ทุกบ้านแต่ละพอยี่บาตินเล็บเพลล้อล้อเป็นเนี่ย ทุกบ้าทุกล้อคอดูวีเนี่ยที่นี่แหละ ทุกบ้าผัดคอ ทุกบ้าก็ วกไปเกวีล้อล้อ
น้ำมันใส่เกี่ยว
เอาเลยไปเลย
เขาใจอยู่นะ
เออต้องมาหรอครับ
โอ้ยบะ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 ไม่ก็เราบะไม่กดหลบแต่ที่อยากกินบอก
ทุกบ้ายามือเลย
ค่ะได้ตุ๊ตุ๊เฮียเลย
ทุกบ้ายาได้มือเลย
ถูกป่ะเนี่ย
ทุกบ้ายาหรอ
เดี๋ยวถูกป่ะได้ถูกป่ะมันก็เราบะ โอ้ยมาบะมันก็เราเล็บบะลอยกดหลบที่บอกมา
อ๋อ มาบ้าเนาะ เอ้ย ตลอดใหญ่ ตลอดใหญ่
เยอะลั่น
พอละที่เราบอกมาแล้วบอกไว้ล่าง
เยอะลั่น
เออ เดี๋ยวล่ะเอาไปได้ใหญ่ไปได้ เดี๋ยวขอเล่าดิ
เอาละ
ขอเล่าเดี๋ยว สายหมดสายหมด
เออสองมาเลย
这个叫喏，因为我我来，
ชอเหรอ
我说吧，也是。
วิดีโอเราตีกันจะได้เดี๋ยว อันนี้ก็มาตีไล่เลยนะตอนเราก็
โอเค
เดี๋ยวเราก็มาคนละ
เออตอนเออตอนไหนตอนไหนเออตอนไหนมือ
มาโกนมาโกน มึงไม่แข่งก็หรอนี่นี่
เออ
เลยเลยพ่อเธอว่าก็ถูก
ได้นะคุณ
มาเนี่ย
ฮะ
โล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 
เคยบอกเลย
โอ้ย
我
อืม ผมมีเลยผมได้ครับพวก ขอสั่ง
我们刚才我们是老快点的，这个是我那不的，我那个
พอเสียเดี๋ยวไป
我婆婆，拜拜，拜婆婆，
ก็ป่วยอะก็ป่วยเลย
โอ้
ก็ป่วย มาเลย
พ่อ
เออ
บ้านนั่งเหรอ
มันไปแล้ววิแล้วพี่
เราไปแล้ว
โอ้ไม่เด้อมาเลย
โอ้ย
อันนี้แหละวันนี้ โอ้โห
ไม่บอกไม่บอก
เนี่ย
เอาที่เราก็เลยละ
โคลี
จะบอกว่าบอกบุญใช่ไหม
ก็ไม่ได้ก็ได้ก็ได้ คุณนักลักมาก่อนนี่มาที่มันลักมาก่อนจะเป็นมาที่
ก็ไม่ได้อยู่ป้าแล้ว คนดูไหนรู้สึกเลย
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ อ๋ออย่าลง มา มาได้ บู
อาเลียเอาเลยแบบนี้
ตานี้ มันไม่ได้คือเดี๋ยวก็ได้ แบบนี้
เดี๋ยวเราคุยไม่ลงป้านั่นแหละไม่คุยไม่ลง
เดี๋ยวก็ไปออกกันเลย
ผมแบบว่าเรา อ้าว เดี๋ยวเราจะ
Not a minute.
ขอ
อ๋อก็ เป็นเรื่องอมเลยเหรอ
Yeah.
ไม่เสีย
อ่าอ่าเอาเลยแบบอีก
Mama pele.
นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มาขอเลยบ้างมาขออย่างนี้ ขออย่างนี้ อันนี้เรารู้นี่คือเรามี
Lu lo nanti kan.
นี่ เอาเอาเข้ามา อืม หรือเปล่า
ให้เหนื่อยเท่าไร ได้นอนก็หายไม่บ่น
นี่เลย
แต่เรื่องความจนนอนกี่คืนมันก็ไม่หาย ผ่านเดือนผ่านวัน
มาละบอกมาบอก
เหมือนมันจะผ่านไม่ได้ที่ยังหายใจ เพราะรู้ว่ายังมีเธอ บากบั่นทำงา
ไม่พอแล้วไม่พอแล้ว
น ทุกวันไม่เคยแน่ นาย
เอาเหรอ
โดดเดี่ยวเพียงกายหัวใจมันคง เสมอ จะไกลแค่ไหน จุดหมายนั้นต้องมีเธอ ข้างทางจะไม่พลั้งเผลอ เพราะรู้ว่ามีคน รอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้คือแรงใจ ก่อนคมตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย
ไม่พอแล้ว
สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อม คนที่รอ
อืม
เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ
มาลา
ก็มีบางทีที่ท้อ
เลย เข้าเลยเลย
เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ
เรื่องเหรอ
รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้คือแรงใจ กอดคมตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อม คนใน จอ
เอาตัวตาเนี่ยก็ อะไร เป็นกับข้าวที่อร่อยมื้ออร่อยมากครับ ไม่ต้องกินอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ตัวอยากอยากกินนะ ครับ กูยอมรับรถนะมูเขาอย่างมันมาก
สิ่ง ที่รออย่าท้อคนดี สองแขนพี่มี
พูดอะไรพูดอะไรบันเล็กตลอดดิ
สองขาพี่ยังยืนสู้
มันพอเราได้
จับมือกันไว้
แต่บ้านเนี่ย
ก้าวไปเส้นชัยรออยู่ ขอเพียงมีเธอเคียงคู่ ยืนสู้ ในยาม หมดแรง บากบั่น สู้งานในเมืองกรุงใหญ่ บางครั้งน้ำตาก็ไหล แต่ใจพี่ยังแข็งแกร่ง จะสู้ไม่ถอยเพื่อลบรอยความจนที่แกล้ง
老哪子呢？我天呐！
ขอเพียงมีเธอแก้มแดง
咦？
จะลบตำแหน่งความจน
那老铁了吧？
สองใจ
我没去了。
พากันก้าวไปสู่ฝัน
没，
วันนี้วันนั้น
哪里？
วันไหนๆให้เธอ อดทน สัญญาด้วยใจ ลูกผู้ชายจะพร้อมเดินชน เคียงคู่กันไปสองคน อย่าสับสนจะทนเพื่
那到了米的米的，那么来路弄弄不
อเธอ สิ่ง
นี่อร่อย
ที่รอขอใจคนดี
อร่อยโอ้ย
ความฝันที่มี วันนี้พี่มีล้น
เดี๋ยวเปิดไม้รอบเดียว
เออ
我别多，他们面包呢，
ให้เธอ อดทน คอยเป็นกันชนเมื่อพี่ยืนเซอ
我我不要。
เส้นชัยไม่ไกล
นั่นเหรอ
หรอกเธอ
ครับ
คงเจอ ถ้าเธอร่วมฝัน
แล้ว เดี๋ยวพามารีวิวแบบใกล้ๆนะครับ พ่อกับแม่อิ่มแล้วครับ มาเราพามารีวิวแบบใกล้ๆกัน โอ้ สุดยอดเลยครับ อร่อย อืม ว่าจะลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็จะลดไม่ได้นะ
สอง ใจ พากันก้าวไปสู่ฝัน
วันนี้วันนี้ข้ามไปก่อน
วันนี้วันนั้น
เดี๋ยวเรากินก่อนครับมากินด้วยกัน
วันไหนๆให้เธอ อดทน สัญญาด้วยใจ ลูกผู้ชายจะพร้อมเดินชน เคียงคู่กันไปสองคน อย่าสับสน
เออไม่มือแม่แล้วครับ
จะทนเพื่
ตัดมามาตัด
อเธอ
มาแล้วบอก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 
สิ่ง
บอกบอก
ที่รอขอใจคนดี ความฝัน
นี่
ที่มี วันนี้พี่มีล้น
ตอนจำนี่บ้า
เอ
ตอนตอนนี้อร่อยเลย
อ ให้เธออดทนคอยเป็นกันชนเมื่อพี่ยืนเซอ เส้นชัยไม่ไกล
แม่มือแม่
หรอกเธอ คงเจอ
เออมา
ถ้าเธอร่วมฝัน
อยากชอบแบบนี้
เยี่ยมกันนะดิ แต่อันนี้ แก่ละ ใส่ผักเข้าไป
อืม
พอแต่แล้วแต่ นี่นะเลยมันใส่ชอบ
อร่อยฮ่าฮ่าฮ่า
就听着的，那个โอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เบียร์เพียงเท่านี้ครับเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้เมียแล้วครับวันแม่ครับก็เลยจะมาแม่แล้วก็เลี้ยงแม่ครับผม เลี้ยงหมูจุ่มแม่แต่แม่เพิ่ง ตอนมาถึงแม่บอกว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จครับแล้วก็เลยกินเดี๋ยวอีเนี่ยเอาดอกไปแล้ว นะครับนี่ก็ขอบคุณทุกคน
你你你开了对吗？
ที่ปกติไม่ค่อยเป็นเลย ใบนี่ ใบไอ้
No,
ยอมรับอะไรเลย
Basta
ใบขมิ้นนี่อร่อยมากครับใบขมิ้นเราต้มอย่างเงี้ยนะฮะถ้าใครต้ม ทำจิ้มจุ่มเนี่ยนะไม่ใส่ใบขมิ้นนะ อืม ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ